อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เนี่ยดูสิทำไอติม
วันนี้พี่เลมอนอยากทำไอติม
<laughs>
อ้าวใส่น้ำร้อนลงไปลูก
อุ้ยจะร้อนไหมเนี่ย
ใส่หมดเลย
อุ้ยร้อนอยู่นะ
โอเค อันนี้แม่พิมพ์ไอติม
สวยมากก็แถมไม้มาด้วยเนี่ย
อยากทำไอติม เอาโอเค เอา
อันตอนที่สองใส่น้ำแดง
เอาตามที่ตัวเองชอบไปลูก
ไม่รู้ดิ
มันไม่มีผิดไม่มีถูกเอาตามที่ตัวเองชอบตัวเองอยากกินหวานไม่หวาน เออ โอเคเอาแค่นั้นก่อน
ได้ไหมนะ โอเคพอประมาณ
โอเค ปิดฝา
ขั้นตอนที่สองใส่นมใช่ไหมแม่
เราก็ใส่นมก็ได้ใส่อันไหนก็ได้ลูกได้หมด
ใส่อันนี้ก่อน
เอาตัวเอานั้นมาเอาทัพพีขึ้นมาโอเค อืม ชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อย ใส่ทุกนมไปเลยเรา
เฮ้ยเริ่มสีได้แล้วดูดิ
โอเคพอแล้ว
เอ๊ะ
เราใส่อะไรอีกเราจะใส่
ปิดก่อนแล้วก็ใส่นมสองนม
อันนี้ไงคาร์เนชั่นเนี่ย
เอาอันนี้ก่อนใช่ไหม
อันนั้นก็ได้อันไหนก็ได้ได้หมด
เฮ้ย
เอาอันนี้ขึ้นมาดิลูก
มันจะหกแล้วอ่ะ
เห็นไหมมันหกอ่ะ เดี๋ยวก็เอาเช็ดชู่เช็ด พอไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะเลอะเทอะ
โอเคย กสิลูกยกหนูก็ยกเลย
โอ้ยหกแล้วดีนะเอาเช็ดชู่มา
น้องโซดานั่ง น้อง น้องนั่งรอพี่ทำไอติมให้กินเหรอคะ ใช่ไหมคะดูอะไรอ่ะ
แล้วก็นมนี่เหรอ
นี่ไงดูพี่ทำเนี่ย
นมนี้ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเอา
อ้าวหาย
หายแล้วมันเป็นนมข้นว่าแบบนั้นแหละถูกต้องแล้วไม่ต้องเขย่าลูกเดี๋ยวก็ไหลลงเอง
ทำแบบนี้ไว้กันเป่าได้ไหม
ฮะได้เป่าได้
ออกเยอะไหม
เอาเยอะ เอาคนก่อนไหมพอก่อนไหม
พอก่อนเดี๋ยวหวานเกิน
พอเราใส่ เราใส่หลายนมละเดี๋ยวมันหวานเกิน
โอ้ย
ทำแบบนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยปิดโอเคครับ อ้าวคน
แม่ระวังหกนะ
ไม่หกหรอก
ขั้นตอนที่สองต้องเอานี้ออกมาก่อน
คนเดี๋ยวคนก่อนหนูคนก่อน แล้วหนูก็เอาช้อนชิมลูก
เอาอันนี้ชิมดีกว่า
นี่เอาช้อนให้ชิมลูก มันละลายด้วยกันแล้วใช่ไหม
จะน่าละลายด้วยกันแล้วนะ
ตะแคงลูกตะแคง
จะแคมดูเหรอ
ตะแคงว่าแล้วก็ตักเอาช้อนตักไงลูกมันตักไม่ได้
มันยังไม่มา
นี่เอาอันนี้ตักขึ้น
มันยังไม่หมดเลยอ่ะมันยังมีนมอยู่เลย
เหรอแล้วก็คนก่อน
เจ้าคนแบบเนี้ย
เอาอันนี้เอาทัพพีตักขึ้น เอาทัพพีตักขึ้นเสร็จแล้วก็นั้นตักเอาช้อนนี้ตักชิม เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก อย่าเอาช้อนไปใส่อย่าเอาช้อนไปใส่เอามานี่ค่ะลูก
รสชาติ เยี่ยมเลย
โอเคอ้าว
อันนี้ไว้ไหนอะ
ก็วางมาสิลูกวางตรงไหนก็วางได้เลยเราไม่จำเป็นเราก็เช็ดที่หลัง เราไม่ได้ทำขายเราทำกินเอง ตักทีละนิดนะลูกปาดปาดโอเค โอเค ใจเย็นๆนะทำอะไรอ่ะ เราต้องมีสมาธิใส่ข้างในก่อนก็ได้โอเค
หกไปช่องอื่นแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไม่ต้องตะแคงลูกเดี๋ยวค่อยเอาทิชชู่เช็ดทีหลัง เอาตามที่ตัวเองสะดวกสบาย ทำง่ายๆเราไม่ได้ทำขายแล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำกินเอง เพราะหนูอยากลองทำ
ขยับเข้ามาใกล้ดีกว่า มันจะได้ไม่ค่อยหก
นี่ก็ใส่ฝั่งนี้ก่อนสิลูกเราก็ใส่ฝั่งไกลก่อน ใส่แล้วมันก็ไหลไปเองมันใส่ไปเลย เต็มกี่ช่องแล้วเนี่ย
ยังไม่เต็มสักช่องเลยอ่ะ
น้ องโซดา มองอะไรคะ น้องโซดามองอะไรคะมาดูพี่ทำไอติมเห็นไหมเนี่ย พี่ทำไอติมให้กินเนี่ยเห็นไหม พี่ทำไอติมให้กิน พี่ทำไอติมให้กินนะคะ
เต็มแล้วช่องหนึ่ง
เห็นไหมพี่ทำไอติมให้กินไม่ต้องใส่ล้นมากลูก
ประมาณนี้ได้ไหมประมาณนี้
ได้ มันจะพอไหม
ไม่น่าจะพออ่ะ
ใส่อันกลางก่อนใส่อันกลางก่อนใส่อันกลางอันขอบเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำรสใหม่เราก็ซื้อเผือก
รสโค้ก
ซื้อผงเผือกมาก็ได้ เหมือนที่เราไปซื้อชานมเห็นไหม
ชานมไต้หวัน เฮ้ยมันล้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอาช้อน ทำ